หลังจากที่สุมาอี้ได้รับพระราชโองการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองเสเหลียงทำการคุมกำลังกองทัพอยู่ที่เมืองเสเหลียงสิ่งนี้ก็เลยทำให้ฝ่ายจกก๊กที่มีขงเบ้งเป็นสมุหนายกนั้นไม่สบายใจเป็นยิ่งนักจึงได้ทำการหารือวางแผนกับบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายจนกระทั่งตกผลึกในสิ่งที่ที่ปรึกษาผู้มีนามว่ามาเจ๊กได้ทำการเสนอให้ขงเบ้งไว้ทำการปล่อยข่าวว่าสุมาอี้นั้นคิดคดทรยศอยากจะเป็นกบฏยึดอำนาจยึดราชบัลลังก์ของจักรพรรดิโจยอยสิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิโจยอยมีความหวาดระแวงเรียกว่าเป็นสายพันธุ์แห่งความหวาดระแวงเลยทีเดียวแล้วครับไม่ว่าจะเป็นโจโฉโจผีมาจนกระทั่งถึงโจยอยโจยอยสั่งทำการปลดสายฟ้าแลบกลางดวงใจของสุมาอี้จนสุมาอี้นั้นจะต้องพ้นจากตำแหน่งเจ้าเมืองเสเหลียงและให้โจหิวนั้นเป็นรักษาการเจ้าเมืองเสเหลียงแทนสุมาอี้คำถามคือสุมาอี้ไปอยู่ไหนก็คงจะไปอยู่ในที่บ้านแล้วครับเรียกว่าไม่มีงานทำตกงานไปในช่วงระยะเวลานั้นซึ่งข่าวคราวการตกงานของสุมาอี้นั้นก็ไปเข้าหูขงเบ้งนะครับสมุหนายกแห่งจกก๊กผู้ซึ่งทำงานรับใช้จักรพรรดิเล่าเซียนในขณะนั้นขงเบ้งก็เห็นว่าเป็นช่องทางเป็นจังหวะที่หาได้ยากเพราะว่าทางเมืองเสเหลียงนั้นเปิดกว้างแล้วโจหิวนั้นก็เป็นเพียงแค่เด็กเมื่อวันซืนในสายตาของขงเบ้งจูกัดเหลียงขงเบ้งจึงได้รีบทำการพูดคุยกับบรรดานายทหารคนสนิทที่ปรึกษาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายว่านี่คือโอกาสและจังหวะที่เหมาะเหม็งจะทำให้พวกเราชาวจกก๊กนั้นสามารถขยายอิทธิพลไปที่วุยก๊กได้และจะสามารถที่จะสถาปนาราชวงศ์ฮั่นใหม่โดยให้จักรพรรดิเล่าเซียนนั้นได้ขึ้นครองราชย์รวมแผ่นดินหลังจากที่แตกแยกเป็นสามก๊กอยู่นานสองนานแล้วดังนั้นขงเบ้งจึงได้ทำการร่างหนังสือเพื่อทำการถวายกราบทูลไปยังจักรพรรดิเล่าเซียนโดยใจความหนังสือสรุปได้ว่ามาบัดนี้เป็นโอกาสอันดีที่ขงเบ้งนั้นจะได้ทำงานสนองพระเดชพระคุณของอดีตจักรพรรดิเล่าปีที่ได้พร่ำสร้างสิ่งนี้มามีความฝันอยากจะเห็นราชวงศ์ฮั่นใหม่กลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ถูกโค่นล้มไปเพราะความอ่อนแอของระบบการปกครองของจักรพรรดิเลนเต้จักรพรรดิฮวนเต้ก่อนหน้านั้นจนกระทั่งนำมาซึ่งความล่มสลายแต่มาบัดนี้ขงเบ้งก็ขอให้จักรพรรดิเล่าเซียนนั้นได้เลือกใช้คนที่ดีมีความสามารถเป็นคนจริงใจจงรักภักดีมาอยู่ข้างกายและบัดนี้ขงเบ้งเห็นว่าเป็นจังหวะที่จะสามารถขยายอิทธิพลของจกก๊กและจะทำให้ความฝันปณิธานของอดีตจักรพรรดิเล่าปีนั้นได้สำเร็จลุล่วงในครานี้ด้วยขงเบ้งจึงขอพระราชานุญาตจากจักรพรรดิเล่าเซียนให้ขงเบ้งกรีธาทัพไปปราบวุยก๊กในที่แห่งนั้นที่จักรพรรดิเล่าเซียนได้ทรงอ่านหนังสือที่ขงเบ้งถวายกราบทูลขอพระราชานุญาตให้จักรพรรดิเล่าเซียนนั้นได้มอบโอกาสให้ขงเบ้งไป ทำการปราบวุยก๊กเพื่อสร้างราชวงศ์ฮั่นใหม่ขึ้นมาตามปณิธานของอดีตจักรพรรดิเล่าปี่จักรพรรดิเล่าเซียนไม่เห็นด้วยครับผมคิดว่าจักรพรรดิเล่าเซียนนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่ขงเบ้งนั้นจะกรีธาทัพไปปราบวุยก๊กในครานี้ก็เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพของท่านจูกัดเหลียงขงเบ้งถ้าจูกัดเหลียงขงเบ้งนั้นเป็นอะไรไปจักรพรรดิเล่าเซียนต้องแย่แน่ๆเพราะว่าไม่มีใครนะครับที่จะมีความจงรักภักดีและมีความสามารถถึงเพียงนี้ในจกก๊กจักรพรรดิเล่าเซียนจึงได้ทำการทัดทานและบอกว่าท่านพ่อขงเบ้งเพิ่งทำการปราบทางใต้มากลับมาได้ไม่นานแล้วนี่ท่านพ่อจะยกทัพไปปราบทางเหนืออีกหรือเราเป็นห่วงท่านพ่อมากนะไม่อยากให้ท่านพ่อไปตอนนี้เลยเพราะว่ากลัวว่าจะเหนื่อยเกินไปและจะเสียสุขภาพสมุหานายกขงเบ้งจูกัดเหลียงจึงได้ทำการกราบทูลไปยังจักรพรรดิเล่าเซียนว่าฝ่าบาทโอกาสนี้หาได้น้อยมากนักที่ทางฝ่ายวุยนั้นจะมีความอ่อนแอในเส้นทางการยกทัพเข้าตีใจกลางของวุยก๊กขับปราบทางใต้มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่างกายยังไหวถ้าไม่ยกทัพไปปราบทางเหนือครานี้จะต้องรออีกนานแค่ไหนล่ะฝ่าบาท ในขณะที่จักรพรรดิเล่าเซียนกำลังอึ้งนะครับกับการชี้แจงแถลงไขของจูกัดเหลียงขงเบ้งนั้นพลันปรากฏขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในที่นั้นได้พูดขึ้นมาขุนนางชั้นผู้ใหญ่ผู้นี้มีความสามารถในการดูดาวประกอบกับการพยากรณ์คนนี้มีชื่อว่าเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วได้หันไปทางจักรพรรดิเล่าเซียนผู้เป็นประธานในที่ประชุมนั้นบอกว่าฝ่าบาทเมื่อคืนนี้ข้าเจ้าจิ๋วได้แหงนมองดูดาวเพื่อทำการตรวจตราสามก๊กว่าแต่ละก๊กนั้นเป็นเช่นไร ข้ามองดูดาวที่เป็นดาวประจำของฝ่ายวุยก๊กนั้นยังสว่างไสวประกายออกมาจรัสแสงแรงกล้ายังเห็นว่าชะตาของทางวุยก๊กนั้นยังโชติช่วงชัชวาลอยู่ จึงยังไม่ใช่ฤกษ์ที่สมควรจะยกทัพไปเพราะคงจะไม่สำเร็จเป็นแน่แท้ละฝ่าบาทว่าแล้วเจ้าจิ๋วก็หันหน้าไปมองที่จูกัดเหลียงขงเบ้งว่าท่านสมุหานายกขงเบ้งท่านเองก็ดูดาวเป็นไม่ใช่หรือท่านก็รู้ว่าดาวประจำวุยก๊กนั้นยังสว่างไสวโชติช่วงชัชวาลอยู่แล้วท่านจะกรีธาทัพไปท่านก็เห็นว่าความสำเร็จนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเมื่อดาวมันเป็นแบบนี้มันบอกแบบนี้นะท่านขงเบ้งขงเบ้งนั้นได้ยินสิ่งที่เจ้าจิ๋วพูดก็เข้าใจดีแล้วครับว่าดวงดาวนั้นไม่เป็นใจดาวนั้นไม่เป็นใจต่อขงเบ้งแต่ว่าขงเบ้งนั้นมีความมุ่งมา่ปรารถนาและต้องการจัดการให้เร็วที่สุดผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่าทำไมขงเบ้งจะต้องรีบถึงเพียงนี้หากแต่ว่าขงเบ้งก็ตัดสินใจแล้วก็คงจะมีไฟแล้วครับจึงได้หันไปพูดแรงๆนะครับไปยังเจ้าจิ๋วขุนนางชั้นผู้ใหญ่ผู้นั้นว่าเจ้าจิ๋วข้าก็ดูดาวเหมือนกันแต่ดาวนั้นมันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ผันแปรไปตามพลวัตของฟากฟ้านภาอากาศไม่ต้องห่วงกับเรื่องนี้ข้าจะดูให้ดีและมาบัดนี้ข้าขงเบ้งได้ทำการจัดกองทัพอยู่ที่เมืองฮันตงพร้อมที่ทำการเข้าตีวุยก๊กอยู่แล้วดังนั้นเมื่อข้าไปถึงฮันตงข้าจะรอดูฤกษ์ดูยามให้มั่นใจให้เข้าทีเข้าท่าและจะทำการกรีธาทัพไปปราบวุยก๊กสำเร็จได้เป็นแน่แท้ แม้ว่าจะมีใครหลายคนนะฮะที่พยายามทัดทานท่านสมุหนายกเฉิงเซี่ยงขงเบ้งเจ้าจิ๋วนั้นก็พยายามที่จะคัดค้านไม่ให้ไปไม่อยากให้เธอไปเหลือเกินอยู่นานสองนานหากแต่ว่าท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งก็ไม่ฟังแล้วก็ไม่ได้รอพระราชานุญาตจริงๆด้วยนะครับจากจักรพรรดิเล่าเซียนเพียงแต่ว่าขงเบ้งนั้นอยากจะให้จักรพรรดิเล่าเซียนนั้นเห็นชอบด้วยกับแผนการของตนแต่ในเมื่อจักรพรรดิเล่าเซียนไม่ได้มีการตกลงใจว่าให้ไปหรือว่าห้ามไม่ให้ไปขงเบ้งก็บอกว่าเอาล่ะไม่ต้องพูดแล้วแล้วก็สั่งการนะครับให้ขุนน้ำขุนนางทั้งหลายนะฮะที่อยู่ในส่วนกลางเนี่ยนะครับประมาณร้อยกว่าชีวิตเลยทีเดียวนะฮะทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบูนั้นทำหน้าที่รับใช้จักรพรรดิเล่าเซียนโดยขงเบ้งนั้นเป็นคนแต่งตั้งทุกคนทุกตำแหน่งเลยทีเดียวครับในช่วงที่เป็นสภาวะทำศึกระหว่างจกก๊กกับวุยก๊กนี่ขงเบ้งเป็นคนวางตัวขุนน้ำขุนนางทุกคนเลยทีเดียวครับที่อยู่ในส่วนกลางนี่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลและอำนาจของท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งเป็นอย่างมากว่าจริงๆแล้วใครที่เป็นคนที่แต่งตั้งโยกย้ายกำกับดูแลและสั่งการมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเมื่อทำการวางตัวขุนน้ำขุนนางทั้งหลายในการดูแลส่วนกลางให้กับจักรพรรดิเล่าเซียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านขงเบ้งก็ได้ทำการวางแผนกองทัพก่อนที่จะเคลื่อนพลไปยังตำแหน่งที่ตั้งระหว่างทางนะครับนั่นก็คือด่านเมืองฮันตงขงเบ้งจัดทัพอยู่ที่เอ็กจิ๋วโดยมีการสั่งการตำแหน่งสำคัญสำคัญในการจัดแต่งกองทัพดังต่อไปนี้ผู้บัญชาการกองทัพหน้าขงเบ้งแต่งตั้งให้อุยเอียนดำรงตำแหน่งนั้นผู้บัญชาการกองทัพหลังขงเบ้งแต่งตั้งให้ลิอินทำหน้าที่นั้นขงเบ้งแต่งตั้งให้มาใต้เป็นนายทหารพลาธิการแต่งตั้งให้เตียวหงีเป็นเจเรทหารแต่งตั้งให้กวนหินเป็นนายทหารรักษาค่ายในระหว่างการเคลื่อนทัพและยังมีอีกหลากหลายตำแหน่งเลยทีเดียวแต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งเป็นแม่ทัพใหญ่ในการกรีธาทัพไปกำราบและจัดการวุยก๊กให้สิ้นซาก แต่ขงเบ้งก็คือขงเบ้งไม่ใช่แค่จัดเตรียมขุนน้ำขุนนางเอาไว้รับใช้จักรพรรดิเล่าเซียนส่วนกลางแต่เพียงเท่านั้นขงเบ้งก็ยังสั่งการให้มีกองทัพในการระวังป้องกันฝ่ายงอกก๊กอีกด้วยโดยขงเบ้งนั้นสั่งการให้ลิเหียมไปทำการรักษาบริเวณด่านชวนโขดังนั้นขงเบ้งก็ได้ทำการวางคนที่อยู่ตรงส่วนกลางไว้แล้ววางคนในการป้องกันงอกก๊กไว้แล้วที่เหลือทั้งหมดทั้งปวงขงเบ้งนำกองทัพถึง สามสิบหมื่น บุกไปเดินทัพไปตั้งไว้ที่ด่านเมืองฮันตงเพื่อเตรียมบทขยี้วีก๊กต่อไป การเคลื่อนพลเคลื่อนทัพในครานั้นเป็นปีที่ห้าในการขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิเล่าเซียนเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ขงเบ้งสั่งให้ทำการเคลื่อนกองทัพไปข้างหน้าไปตั้งค่ายอยู่ที่ด่านเมืองฮันตงอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับไม่แน่ใจว่ามีใครสังเกตไหมครับว่าขงเบ้งลืมใครเอาไว้ปรากฏว่ามีนายทหารผู้หนึ่งเป็นนายทหารที่สูงวัยเป็นอย่างยิ่งคนนั้นชื่อว่าเตี่ยวจูล่งจูล่งทำการรีบเร่งเข้าไปคุยกับขงเบ้งครับพูดอย่างโมโหโทโสแล้วก็มีความไม่สบายใจมีความเครียดบอกว่าท่านขงเบ้งแม้ว่าจูล่งนั้นจะอายุมากแล้วแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งดุจดังเหล็กการยกทัพไปครานี้เหตุไฉนท่านขงเบ้งไม่อนุญาตให้จูล่งไปด้วยขงเบ้งหันมามองด้วยความเห็นอกเห็นใจจูล่งครับใบหน้าของจูล่งสีหน้าท่าทางของจูล่งนั้นมีความเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับที่ขงเบ้งนั้นไม่ได้แต่งตั้งให้จูล่งดำรงตำแหน่งใดๆเลยขงเบ้งบอกว่าท่านจูล่งข้าขอพูดตามตรงนะท่านเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งของจกก๊กเป็นหนึ่งในห้าเสือของจักรพรรดิเล่าปี่ห้าเสือของจกก๊กในรัชสมัยของจักรพรรดิเล่าปี่นั้นก็ประกอบไปด้วยกวนอูเตียวขุยม้าเฉียวฮองตงและท่านจูล่งบัดนี้ไม่เหลือใครแล้วล่าสุดท่านม้าเฉียวก็เจ็บไข้ได้ป่วยและได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแต่ท่านจูล่งเท่านั้นแล้วข้าจะปล่อยให้ท่านจูล่งไปทำการเสี่ยงภัยทำไมอีกทั้งถ้าเกิดว่าท่านจูล่งนั้นเกิดพลาดพลั้งพ่ายแพ้ในการศึกจะทำให้ชื่อเสียงตลอดทั้งชีวิตของท่านจูล่งนั้นจะต้องแปดเปื้อนกับศึกในครานี้ซึ่งมันไม่สมควรเลยท่านควรเป็นแชมเปี้ยนตลอดกาลนะท่านจูล่งจูล่งพูดไปยังขงเบ้งว่าข้าเข้าใจท่านเฉิงเซี่ยงแต่ว่าจูล่งนั้นทำการติดตามจักรพรรดิเล่าปีมาโดยตลอดทำการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไม่เคยกลัวแม้ว่าศึกนั้นจะใหญ่หรือจะเล็ก ชายชาติทหารไม่กลัวตายไม่กลัวตายในสนามรบพร้อมออกศึกขอโอกาสท่านขงเบ้งได้มอบให้จูล่งได้ทำหน้าที่ในกองทัพครานี้ในการศึกครานี้ด้วยเถิด ขงเบ้งพยายามที่จะห้ามจูล่งหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าจูล่งนั้นก็ดื้อเหลือเกินครับยังแข็งขืนไม่ยอมจูล่งใช้ไม้ตายครับบอกขงเบ้งไปว่าถ้าท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งมาให้จูล่งทำหน้าที่ในกองทัพครานี้ด้วยจูล่งจะขอนำศีรษะไปเขกบันไดให้ลาโลกต่อหน้าท่านขงเบ้งไปเลย ขงเบ้งบอกเอาเอาเอาพอพอพอท่านขุนพลท่านขุนพลจูล่งใจเย็นๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้ามีเงื่อนไขถ้าท่านจะไปด้วยข้าจะให้ท่านจูล่งคุมกองทหาร ห้าพัน นายไปก็ได้แต่จะต้องมีผู้ช่วยท่านจูล่งไปอีกหนึ่งคนปรากฏว่าพูดยังไม่ทันขาดคำมีคนบอกว่าข้าขออาสาขงเบ้งหันไปมองปรากฏว่าคนนั้นก็คือเต็งจีขงเบ้งบอกเอ้าเต็งจีได้เลยไปช่วยท่านจูล่งแล้วขงเบ้งก็มอบทหาร ห้าพัน นายให้จูล่งและเต็งจีนั้นคุมไปเพื่อทำภารกิจตามที่ขงเบ้งสั่งการและบัญชาการอย่างแข็งขัน เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีถึงวันวอเวลานอท่านเฉิงเซี่ยงจูกัดเหลียงขงเบ้งสั่งเคลื่อนพลเคลื่อนทัพญาตราทัพเตรียมมุ่งหน้าไปยังฮันตงจักรพรรดิเล่าเซียนนำข้าราชบริพารขุนน้ำขุนนางต่างๆออกมาส่งขงเบ้งไปสู้ศึกไกลจากพระราชวังประมาณสิบลี้หลังจากนั้นก็ถึงจุดที่ทั้งจักรพรรดิเล่าเซียนและขงเบ้งนั้นจะต้องลาจากขงเบ้งหันไปถวายบังคมลาเพื่อไปทำหน้าที่ภารกิจในการจัดการวุยก๊กและฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นใหม่ให้บังเกิดผลญาตราทัพไปยังเมืองฮันตงในระหว่างที่ขงเบ้งนั้นได้นำกองทัพขนาดมหึมาเคลื่อนพลเคลื่อนทัพไปที่เมืองฮันตงนั้นสเกาแมวมองสายข่าวของวุยก๊กก็เห็นเข้าจึงได้รีบไปกราบทูลต่อจักรพรรดิโจยอยว่ามาบัดนี้จูกัดเหลียงขงเบ้งได้นำกองทัพฝ่ายจกเคลื่อนพลมาตั้งมั่นใกล้จะถึงเมืองฮันตงแล้วขอทรงมีพระวินิจฉัยด้วย จักรพรรดิโจยอยผู้ซึ่งไม่เคยทำศึกอะไรเลยนับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์เจอศึกใหญ่ที่ขงเบ้งนั้นกรีธาทัพมาก็เกิดอาการตกใจขวัญหนีดีฝ่อทำการเรียกระดมบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบูให้มาเข้าเฝ้าเพื่อทำการประชุมหารือกันว่าจะทำการจัดการกับหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้อย่างไรในระหว่างการออกว่าราชการของจักรพรรดิโจยอยในการหาทางออกของวิกฤตการณ์ในครานั้นก็พลันมีขุนน้ำขุนนางผู้หนึ่งได้กราบทูลไปยังจักรพรรดิโจยอยว่าขอรายงานสถานการณ์ทางการรบกองทัพฝ่ายจกนำโดยขงเบ้งนำกองทัพ สามสิบหมื่น มาตั้งมั่นอยู่ที่ค่ายเมืองฮันตงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีกองทัพลาดตระเวนหน้าน่าจะเป็นทหารม้าลาดตระเวนหน้าที่มีแม่ทัพที่ชื่อว่าจูล่งและเต็งจีมาบัดนี้ได้ล้ำเข้ามาในแดนเวยก๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วจักรพรรดิโจยอยจากที่ตกใจแล้วก็ตกใจในตกใจอีกจึงได้ถามไปยังขุนนางว่าหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้มีผู้ใดกล้าที่จะไปต่อสู้ในครานี้บ้างมีผู้ใดกล้าที่จะต้านทานกองทัพของข้าศึกในครานี้บ้างปรากฏว่ามีเสียงตะโกนขึ้นมาจากด้านหลังบอกว่าฝ่าบาทข้าขออาสาจักรพรรดิโจยอยและทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมนั้นขุนน้ำขุนนางไม่ว่าจะเป็นใครหันไปมองทางเสียงนั้นปรากฏว่าคนผู้นั้นคือบุตรชายของแฮหัวเอียนมีชื่อว่าแฮหัวหลิม เอาละครับนี่ก็จะเป็นฉากที่หนึ่งนะครับของการปะทะระหว่างจกก๊กกับวีก๊กซึ่งเป็นศึกใหญ่นะครับศึกนี้ใหญ่หลวงนักขงเบ้งเฉิงเซี่ยงแห่งจกก๊กนั้นได้นำกองทัพมาเพื่อท้าทายกองทัพของฝ่ายวุยนะฮะโดยมีปณิธานอันแรงกล้าตามปณิธานของเล่าปีอดีตจักรพรรดิแห่งจกก๊กว่าจะต้องทำการโค่นล้มตระกูลโจนะฮะที่กระทำการล้มล้างราชวงศ์ฮั่นให้จงได้และในฉากนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับจะเห็นถึง ลักษณะของความสามารถในการครอบงำของขงเบ้งที่ขงเบ้งนั้นมีต่อราชสำนักแห่งฝ่ายจกนั่นก็คือไม่ว่าจะมีใครทัดทานจะเป็นขุนน้ำขุนนางชั้นผู้ใหญ่แค่ไหนรวมถึงจักรพรรดิเล่าเซียนจะทัดทานไม่ให้ขงเบ้งไปทำการศึกในครานี้ก็ไม่เป็นผลเพราะว่าขงเบ้งไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครเพียงแต่ว่าอยากจะฟังความเห็นของจักรพรรดิเล่าเซียนถ้าเห็นด้วยกับขงเบ้งก็จะมีความสุขเป็นยิ่งนักแต่ถึงไม่เห็นด้วยขงเบ้งก็จะนำกองทัพไปแล้วก็เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครนะครับที่จะเอาโทษกับขงเบ้งได้เลยนี่แสดงให้เห็นถึงว่าใครที่ใหญ่ที่สุดในจกก๊กถ้ามิใช่ท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งจูกัดเหลียงท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมว่าการสู้ศึกในยกที่หนึ่งนะครับของฝ่ายวุยและฝ่ายจกนั้นใครจะเป็นฝ่ายมีชัยใครจะเป็นฝ่ายปราชัยอย่าลืมติดตามรับชมการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กโดยผมอาจารย์มิกซ์ดรณัฐกฤตเปาอินใน อี พี ต่อไปกับสามก๊กพอดแคสต์สำหรับใน อี พี นี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างสูงแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ